ไปดูการจับยางพาราเถื่อนกันนะคะขณะที่กำลังลักลอบค้นผ่านด่านตรวจชายแดนไทยเมียนมาได้ของกลางมา เก้า ตันค่ะหลังจากนั้นมีการสืบสวนขยายผลไปยึดเพิ่มได้รวมมากกว่า หกสิบสี่ ตันทีเดียวนะคะ ทหารกองร้อยทหารราบที่ สองห้าสองหนึ่ง กองกำลังเทพสตรีประจำจุดตรวจศิลาสลักอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองพร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรระนองตำรวจสภ.ปากจันเรียกตรวจรถบรรทุกหกล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวหมวดทะเบียนระนองหลังพบว่าบรรทุกสินค้ามาเต็มหลังรถและมีผ้ายางปิดคลุมอย่างมิดชิดปรากฏว่าพบยางพาราแผ่นตั้งเรียงซ้อนกันอยู่เป็นชั้นอยู่ท้ายรถน้ำหนักรวม เก้าพัน กิโลกรัมจึงสอบสวนนายเออายุ ห้าสิบเอ็ด ปีชาวอำเภอกระบุรีคนขับรถซึ่งยอมรับค่ะว่ากำลังนำยางพาราแผ่นจากร้านรับซื้อยางพาราในตำบลมะมุอำเภอกระบุรีไปขายต่อที่ร้านรับซื้อในอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่เอกสารสำแดงไม่ครบถ้วนเนื่องจากไม่ลงรายละเอียดผู้ขายให้กับร้านรับซื้อยางพาราเจ้าหน้าที่จึงขยายผลไปยังร้านรับซื้อยางพาราในตำบลมะมุอำเภอกระบุรีพบว่านางสาวบีแสดงตัวเป็นเจ้าของร้านตรวจสอบในร้านพบยางพาราแผ่นดิบน้ำหนักรวม หนึ่งแสนห้าพัน กิโลกรัมหรือ หนึ่งร้อยห้า ตันแต่ว่ามีเอกสารรับซื้อจากชาวสวนเพียง ห้าหมื่น กิโลกรัมหรือ ห้าสิบ ตันส่วนที่ไม่มีเอกสารรับซื้อน้ำหนัก ห้าหมื่นห้าพัน กิโลกรัมหรือ ห้าสิบห้า ตันเจ้าหน้าที่จึงยึดยางพาราแผ่นดิบดังกล่าวไว้เพื่อรอให้เจ้าของร้านนำเอกสารมาแสดงภายใน เจ็ด วันหากครบกำหนดยังไม่มีเอกสารมาแสดงเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทางนี้นะคะยางพาราแผ่นดิบหนีภาษีที่ยึดได้ในล็อตนี้มีน้ำหนักรวมมากกว่า หกสิบสี่ ตันทีเดียวค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ